สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านกลับมาพบกันใหม่กับการอ่านดวงตัวอย่างจากป้าเต้ค่ะ ท่านผู้นี้เป็นเพศชายนะคะ เกิดวันอาทิตย์ที่ ห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เวลาที่เกิดก็คือตีสี่เจ็ดนาที ตอนนี้มีอายุย่าง ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ ผูกดวงวางลัคนาออกมาแล้ว จะมีลัคนาอยู่ที่ราศีพิจิก มีดาวอังคารเป็นเจ้าเรือน ดาวอังคารตามทักษะถือว่าเป็นดาวอายุ ดังนั้นเราตามไปดูนะคะ ดาวอังคารไปอยู่ที่ไหน เมื่อเจ้าเรือนตนุรักษ์ไปอยู่ในเรือนไหนแสดงว่ามีความรักความห่วงใยในเรือนนั้น เมื่อไปอยู่ที่สหัชชะ จึงเป็นคนที่เอาใจใส่ในบรรดาเพื่อน ชอบอยู่กับเพื่อนอยู่ เอ่อ ชอบไปสมาคม ชอบ ท่องเที่ยว อยู่คนเดียวไม่ได้ขี้เหงา แต่ดาวอังคารเป็นดาวอายุในนวางได้ตำแหน่งประ ประแปลว่าไม่สมบูรณ์ ดังนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตาผู้นี้เป็นคนที่ไม่ขยันขันแข็งเท่าที่ควร ไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่มีคำว่าเจ้าระเบียบอยู่ดังนั้น เขาเรียกว่าก็ต้องฝึกกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเจ้าชะตาเมื่อดาวอังคารได้ตำแหน่งนิดอย่างนี้ก็แปลว่าเป็นคนไม่ค่อยกล้านะคะ แต่การแสดงออกภายนอกเป็นยังไงคะ เมื่อเป็นอุดก็ต้องคนอื่นเห็นอาจจะเป็นคนใจใหญ่ใจกล้า แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนขี้กลัว เป็นคนที่ไม่กล้าทำอะไรเรื่องใหญ่ๆนั่นเองนะคะ มีดาวพุธมากุมลัคนา ดาวพุธเป็นสีในทางทักษะสีแปลว่าดี แปลว่าออร่าความมีสง่างาม ทำให้ผู้ชายคนนี้กลายเป็นคนที่เป็นมีความออร่าในตัวเอง มีบุคลิกหน้าตาดีอย่างนี้เป็นต้นน่ะนะคะ ก็จะเป็นที่ต้องตาต้องใจของสาวๆอยู่ในวัยรุ่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เป็นคนมีเงินมีทองทรัพย์สินดีไหม เราตามไปดูที่เจ้าเรือนการเงิน เมื่อเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ที่พันธุ พันธุดาวพฤหัสในทางทักษะเป็นอุตสาหะ ก็แปลว่างานของเจ้าชะตาก็จะออกแนวต้องใช้ความรู้ต้องใช้วิชาการ เจ้าเรือนพันธุ เอ่อ เจ้าเรือนกระดุมพระไปอยู่ที่พันธุก็แปลว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ต้องหาเงินหาทองมาก่อน หรือมีเงินมีทองมาก่อนถึงจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง แล้วดาวอาทิตย์มาจากไหน ดาวอาทิตย์มาจากคำว่ากรรมะ เอ่อ ก็ทำให้เจ้าชะตาเป็นคนที่เมื่อมีทรัพย์สินมีเงินทองหรือเงินทองจะได้มาจากการทำงานของเจ้าชะตานั่นเอง ดาวอาทิตย์เป็น เป็นดาวบริวารในทางทักษะ แปลว่าเพื่อนเก่าบริวารเก่าของเจ้าชะตาก็จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเงินของเจ้าชะตา แต่ว่าเมื่อดาว อาทิตย์ในนวางได้ตำแหน่งอะไรคะ ตำแหน่งนิดนะคะ นิดนี่แปลว่าอ่อน แปลว่าไม่แข็งแรง ดังนั้นคนที่ เจ้าชะตาจะให้การช่วยเหลือก็คือเป็นเพื่อนเก่า เป็นบริวารเก่า ดังนั้นเจ้าชะตากับเพื่อนก็ส่วนใหญ่ก็เรียกว่าได้ช่วยเพื่อนมากกว่าที่จะเพื่อนจะมาช่วยตัวเอง ฐานะการเงินเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อดาวพฤหัสในนวางได้ตำแหน่งกลางๆ ก็คือประมาณว่าได้ตำแหน่ง เทวีโชคจะทำให้เจ้าชะตาดวงนี้พอจะมีเงินมีทองใช้อยู่มั่ง เป็นคนรู้จักกระเม็ดกระแหม่ในการเก็บเงิน เพราะเพราะอะไรถึงเรียกว่ากระเม็ดกระแหม่ เพราะว่าใน ดวงการเงินหรือในเรือนการเงินนั้นมีดาวเรียกว่าดาวสุภเคราะห์มาอยู่นะคะ เช่นดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพฤหัส ดาวที่มาอยู่ก็คือดาวอาทิตย์ที่มาจากคำว่ากัมมะนั่นเองนะคะ ก็แปลว่าเรื่องของการงานของเจ้าชะตาก็อาจจะไม่เด่นไม่ดังเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ทำให้เจ้าชะตารู้จักเก็บเงินเก็บทอง พอมีเงินมีทองแล้ว การเงินของเจ้าชะตาไปอยู่ที่พันธุ ก็แปลว่าเมื่อมีเงินมีทองแล้วก็อยากจะมีบ้านมีที่ดินมีที่อยู่ที่อาศัย ที่อยู่ที่อาศัยของเจ้าชะตานี้จะมีความมั่นคงไหม เราก็ตามไปดูที่ดาวพฤหัสกับดาวราหูกันนะคะ เพราะว่าดาวราหูเขาเป็นเจ้าเรือนพันธุ แต่ไปอยู่ตรงกัมมะแปลว่าเจ้าชะตาจะได้ทำงานร่วมกับพี่น้องหรือได้ทำงาน ที่ไหนก็จะมีความผูกพันหรือทำงานไปยาวๆนานๆอย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าดาวจากคำว่าพันธุไปอยู่ที่กัมมะกัมมะมาอยู่ที่กระดุมพระ เขาเรียกว่าเป็นดาวสลับเรือนกันอยู่นะคะ เมื่อมีงานทำแล้วจะทำให้มีเงิน เมื่อมีเงินแล้วก็ทำให้เจ้าชะตามีทรัพย์สินมีที่อยู่เป็นของตัวเองเกิดความมั่นคง พอเกิดความมั่นคงอาจจะเอาเงินไปใช้ในการทำงานหรือไปลงทุนอย่างนี้เป็นต้น ท่านบอกว่า ถ้าใครก็แล้วแต่มีดาวมฤตยูไปอยู่ที่เรือนการงานหรือกรรมะ แสดงว่ามีโอกาสได้เป็นผู้บริหาร ดาวราหูในนวางได้ตำแหน่งกลางๆ ก็แปลว่าเป็นผู้บริหารระดับกลางๆนั่นเองอาจจะไม่เด่นไม่ดังอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้ไปดูที่สหัสช้ากันใหม่นะคะ เจ้าเรือนก็คือดาวเสาร์เพื่อนหรือมิตรสหายของเจ้าชะตาเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนดาวเสาร์ในนวางได้ตำแหน่งราชาโชค แสดงว่าการติดต่อการทำงานของเจ้าชะตา การที่ต้องไปติดต่อมิตรสหายใหม่ๆ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เจ้าชะตาไปติดต่อ มักจะเป็นคนที่อยู่ในวงสังคมในระดับสูง หรือการติดต่อของเจ้าชะตา มิตรสหายที่เจ้าชะตาไปติดต่อหรือคนที่ต้องมา มีตติ้งกันมาเจอกันมาจอยกัน แต่ว่าไม่ใช่เพื่อนสนิทอย่างเงี้ยเป็นต้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่มีวงสังคมอยู่ในเกณฑ์ดี แล้วเมื่อดาวเสาร์หมายถึงใครได้บ้างหมายถึงตำรวจหมายถึงทหารหมายถึงคนที่มีบุคลิกของความเป็นนักเลงก็แสดงว่ามิตรสหายของเจ้าชะตาก็ออกแนวเป็นคนที่มีอำนาจมีอิทธิพลอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้เมื่อดาวศุกร์ เป็นกาลกินีตามทักษา เขาเป็นเจ้าเรือนอะไรบ้าง ปรากฏว่าเขาเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ เป็นเจ้าเรือนวินาศ วินาศมาอยู่ที่สหัชชะ ก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะได้ เดินทางไกลในการเดินทางแต่ละครั้งหรือต้องใช้ยวดยานพาหนะในการเดินทางหรือเขาเรียกว่ามีเกณฑ์เดินทางบ่อยๆนั่นเองนะคะ แล้วก็การที่ดาว ศุกร์เป็นเจ้าเรือนคู่และเป็นกาลกินีด้วยแสดงว่าความรักของเจ้าชะตาก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเหมือนกับคนเกิดวันอาทิตย์ทั่วไปอะนะคะ จุดอ่อนจุดด้อยของคนเกิดวันอาทิตย์ก็คือจะมีปัญหาเรื่องของความรัก รักอาจจะไม่ได้ดั่งใจหรืออาจจะไม่สมหวังหรือผิดหวังอกหักในเรื่องของความรักอยู่บ่อยๆอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าเจ้าชะตามีดาวศุกร์เป็นเกษตรอยู่ในนวางทำให้ความรักของเจ้าชะตานั้นอยู่ในเกณฑ์ดีไม่ต้องไปแสวงหารักก็คือแปลว่าเจ้าชะตาอาจจะเป็นคนที่มั่นคงในความรักไม่ได้มีเกณฑ์ว่าเป็นคนเจ้าชู้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ความรักที่มีต่อเพื่อนต่อมิตรสหายเป็นคนที่มีดาวมฤตยูอยู่ในเรือนคำว่าสหัชชะก็แปลว่าคบเพื่อนกับใครส่วนใหญ่มักจะคบไม่นานมาหากลุ่มใหม่กลุ่มอื่นไปอยู่เรื่อยๆหรืองานการที่จะต้องติดต่อนั้นก็แปลว่าต้องจบจ็อบนี้แล้วไปทำจ็อบใหม่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะว่าสหัชชะของเจ้าชะตานั้นมีดาวมฤตยูไปอยู่ มฤตยูอยู่เรือนไหนหงุดหงิดในเรือนนั้นนั่นเองนะคะ สรุปแล้วมิตรสหายของเจ้าชะตาส่วนใหญ่ก็ถือว่า บางคนพูดว่าบางคนดีกว่านะ บางคนก็ถือว่ามีคุณภาพดี แต่บางคนก็มีคุณภาพที่ไม่ดีเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตาม ตามที่ ใน ศุกร์ ศุกร์เป็นสาม อังคารเป็นสาม ส่วนใหญ่เขาก็ถือว่าได้เกณฑ์ดี แต่สำหรับป้าเต้นะคะ ไม่ถือว่าเกณฑ์ดีเท่าไหร่สำหรับดาวอังคารนะ ทำให้เจ้าชะตาเป็นคนที่มี ปัญหาในเรื่องของการคำว่า สุขภาพ เพราะว่าเป็นดาวอายุนะคะ อาจจะทำให้อายุไม่ยืน ดังนั้นเจ้าชะตาถ้าไม่ออกกำลังกายไว้ก็มีเกณฑ์จะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพได้เหมือนกัน ต่อไปเราไปดูที่พันธุนะคะ เมื่อดาวพันธุก็คือดาวราหูไปอยู่ที่กัมมะ แปลว่าความมั่นคงจะมีมาจากการทำงานนั่นเอง แล้วก็การที่ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งดีในนวางนะคะ ก็แปลว่าจะมีโอกาส มีโอกาสมีบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยมีรถพอใช้อยู่ในเกณฑ์พอใช้นะคะ ไม่ถือว่าดีมากนั่นเอง เนื่องจากว่าดาวพฤหัสไม่ได้ตำแหน่งที่สูงใหญ่นักนะคะ ไปดูที่ปุตตะ มีลูกแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อมีลูกลูกก็จะกลายเป็นความผูกพัน หรือดาวเสาร์ในนวางเขาได้ตำแหน่งราชาโชคก็แปลว่ามีโอกาสมีลูกเป็นคนที่มีวาสนาดี แต่อย่างไรก็ตาม คนที่มีดาวจันทร์คู่กับดาวเสาร์กับมารดาของเจ้าชะตานั้นพูดกันได้ไม่นาน หรือมีเรื่องขัดแย้งความคิดเห็นต่างต่อกันอยู่เสมออย่างเงี้ยนะคะ ก็แปลว่ากับมารดานั้นมักจะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กัน หรือ ถ้าอยู่ใกล้กันเมื่อไหร่ก็แปลว่ามีเกณฑ์ที่จะพูดคุยกันไม่ค่อยจะลงรอยกันนั่นเอง ต่อไปไปดูที่อริ อริเจ้าเรือนก็คือดาวอังคารนะคะ เมื่อมาอยู่ที่สหัสชะก็แปลว่าเจ้าชะตา เมื่อไปติดต่อธุรกิจการงานใดหรือมีมิตรสหายใหม่ๆ เจ้าชะตามักจะพกพ่วงคำว่าปัญหาตามมาด้วยทุกครั้งก็แปลว่าการติดต่อกับคนอื่นหรือการเดินทางของเจ้าชะตามักจะมีอุปสรรคมีปัญหาอยู่เสมอๆนั่นเอง ถ้าดาวอังคารหมายถึงภาระอะไรต่างๆ ก็แปลว่าเจ้าชะตาดวงนี้ห้ามไปค้ำประกันใครนั่นเอง มีเกณฑ์ที่จะรับภาระแทนเพื่อนนะคะ ทีนี้ไปดูกันที่ปัตตานีใหม่นะ เมื่อดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนและดาวศุกร์ได้เกษตรในนวางแต่เขาก็เป็นดาวกาลกินี ดังนั้นกว่าเจ้าชะตาจะรู้สึกสุขสมหวังในเรื่องของคู่ก็เรียกว่าผ่านเกณฑ์อกหักผิดหวังมาแล้วนั่นเองนะคะ ถ้ามีคู่แล้วคู่จะวาสนาดีไหมเราต้องตามไปดูดาวศุกร์นะคะ ดังนั้นเมื่อดาวศุกร์ได้ตำแหน่งดีคุณภาพดีอย่างนี้ ส่วนใหญ่ก็จะได้คู่ที่เป็นคนมีวาสนาดีนะคะ ต่อไปไปดูที่มรณะนะคะ มรณะแปลว่าเจ็บป่วย แปลว่าความตายความสูญเสีย ดังนั้นเมื่อดาวพุธเป็นความสูญเสียความเสียหาย หรืออุบัติเหตุก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะเจออุบัติเหตุได้บ่อยครั้ง อย่างนี้นะคะ อุบัติเหตุจากไหน อุบัติเหตุจากการเดินทาง อย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสาร เจ้าชะตาก็เลยต้องระมัดระวังให้เช็ครถยนต์ ทำประกันภัยไว้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อแก้เคล็ดแก้ดวงตัวเองนั่นเองนะคะ เมื่อดาวพุธกุมลัคนาจะถือว่าเป็นคนพูดเก่งไหม ก็ต้องถือว่าเป็นคนพูดจาดีนั่นเองนะคะ แต่ว่าดาวพุธไปอยู่บ้านของดาวอังคาร ก็จะมีสำนวนโวหารออกไปแนวทางที่เรียกได้ว่าตรงไปตรงมานั่นเองนะคะ เจ้าเรือนสุภะคือดาวจันทร์ ดาวจันทร์ไปอยู่ที่ไหน ดาวจันทร์ไปอยู่ที่ เรือนปุตตะนะคะ สุภานี่แปลว่าความสุขภายในบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัย ปรากฏว่าเจ้าชะตาก็มีโอกาสจะมีความสุขภายในบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยร่วมกับบุตรนั่นเองนะคะ แล้วก็ดาวจันทร์เป็นอะไร เป็นอายุนะคะ เมื่อดาวจันทร์เป็นอายุเมื่อสักครู่นี้ป้าเต้พูดดาวอังคารผิดนะคะ ดาวจันทร์เป็นอายุเมื่อได้ตำแหน่งดีอย่างนี้นะคะ เอ่อ ก็หมายความว่ามีโอกาสสูงที่สุขภาพจะอยู่ในเกณฑ์ดี ถ้างั้นเดี๋ยวป้าเต้กลับไปพูดเรื่องดาวอังคารใหม่นะ ป้าเต้ดูดาวอังคารว่าเป็นดาวอายุเขาจริงๆแล้วแปลว่าเดชนะคะ เมื่อดาวอังคารแปลว่าเดชไปอยู่ในหมู่เพื่อนอย่างนี้ แปลว่าเพื่อนจะไม่ค่อยเกรงอกเกรงใจเท่าไหร่นะคะ ก็อยู่ในท่ามกลางมิตรสหาย เมื่อดาวอังคารได้ตำแหน่งอ่อน แปลว่าเพื่อนขาดความเกรงใจต่อเจ้าชะตานั่นเองนะคะ ต่อไปเราไปดูกันที่กัมมะนะคะ ไปดูที่กัมมะใหม่นะคะ ป้าเต้ก็พูดถึงไปแล้วว่าเจ้าชะตามีโอกาสสูงที่ การงานของเจ้าชะตาก็เรียกได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะคะ เนื่องจากว่าเจ้าเรือนจริงๆคือดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งนิจ เจ้าชะตาก็จะได้ทำงานแบบธรรมดาทั่วไป จะถือว่ามียศมีศักดิ์อะไรมากไหมก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นระดับสูงเท่าไหร่เป็นผู้บริหารระดับล่างเท่านั้นเองนะคะ ไปดูที่ลาภะลาภะก็คือดาวพุธเมื่อดาวพุธในนวางได้ตำแหน่งดี แปลว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่มีโชคมีวาสนาดี ถ้าเกิดว่าเพื่อนเขารู้ว่าเจ้าชะตาเป็นคนมีโชคมีลาภดีอย่างเงี้ย ก็อาจจะให้เพื่อนซื้อหวยจากเลขอะไรที่เกี่ยวกับเจ้าชะตา เช่นวันเกิด เลขเกี่ยวกับรถยนต์ เลขเกี่ยวกับพศเกิดวันเกิดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็ดวงแบบนี้ถ้าเรารู้ว่าเพื่อนของเรามีเกณฑ์ที่ ลาภะไปกุมลัคนาให้เราถามหาเลยนะ วันเดือนปีเกิดเขาอะไรให้เอาวันเดือนปีเกิดหรือเลขท้ายบัตรประชาชนไปซื้อ หรือเมื่อมีดาวอยู่ตรงปุตตะแสดงว่าเลขอะไรที่เกี่ยวกับการเรียน การศึกษาของเจ้าชะตาก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้ มีเกณฑ์ถูกดวงถูกโชคถูกลาภนะคะ ดวงนี้ก็เลยมีเกณฑ์มีโชคมีลาภดีนั่นเอง อันนี้พูดด้วยเรื่องของดาวพื้นดวงเขานะคะ ต่อไปเราไปดูดาวจร ปีนี้เจ้าอายุเจ้าชะตามีอายุย่าง ยี่สิบเจ็ด ปีทำให้ตกปมดาวศุกร์เป็นบริวารจร เมื่อกาลกินีมาเป็นบริวารก็แปลว่า ปีนี้เจ้าชะตาก็มีเกณฑ์จะได้บริวารที่เอ่อเคยเป็น คนไม่ถูกกัน เคยเป็นศัตรูกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้ดาวศุกร์ไปอยู่ที่ไหน ดาวศุกร์ไปอยู่ที่เรือนคำว่าสหัชชะ ก็แปลว่าเจ้าชะตาช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปนู่นไปนี่อยู่บ่อยๆ อาจจะได้ เอ่อ เนื่องจากว่าเขากลายมาเป็นบริวารเป็นเจ้าเรือนปัตตานีแล้วเป็นเจ้าเรือนวินาศ เจ้าชะตาก็เลยมีโอกาสสูงที่จะได้เดินทางบ่อยๆ เพราะว่าเพศตรงข้ามนั่นเองนะคะ ต่อไปดาวอังคารล่ะ ตอนนี้ดาวอังคารก็อยู่ตรงเรือนสหัชชะเหมือนกัน ก็ได้เดินทางร่วมกับคู่กับคนรักนั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้ดาวเสาร์เขาจรมาเป็นอุตสาหะจร ดาวเสาร์ไปอยู่ที่เรือนคำว่าพันธุนะคะ อุตสาหะแปลว่างาน หรือแปลว่าการเรียนก็ได้นะคะ ดังนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ เอ่อ บ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัย ปรับปรุงในเรื่องเกี่ยวกับ ความ เขาเรียกอะไร ดาวเสาร์ ความมั่นคง ความแข็งแรง อย่างเงี้ย แปลว่าสึกหรอ อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เจ้าชะตามีเกณฑ์สูงที่จะได้ปรับปรุงที่อยู่ที่อาศัย หรือที่อยู่ที่อาศัยก็มีการปรับปรุงในเรื่องของการตกแต่ง การซ่อมแซมใหม่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัส ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนสหัสช้าก็แปลว่ามีเกณฑ์สูงที่จะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัย ดาวพฤหัสล่ะ ตอนนี้ดาวพฤหัสไปอยู่ที่เรือนอริเดิมเขาอยู่ตรงคำว่าพันธุแปลว่าญาติพี่น้องของเจ้าชะตาจะมีปัญหา บ้านเรือนของเจ้าชะตาจะมีปัญหาต้องซ่อมต้องแซม หรือเมื่ออริแปลว่าภาระหนี้สินต่างๆ ก็แปลว่าอยู่ในเกณฑ์ที่จะเป็นหนี้เป็นสินเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอย่างเงี้ยเป็นต้นต้องกู้ต้องยืมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเดิมไปอยู่ตรงคำว่าพันธุ ก็แปลว่ามีเกณฑ์ที่จะมีภาระเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของพี่น้องเกี่ยวกับคนที่เจ้าชะตาต้องดูแลอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีหนี้มีสินนั่นเอง ดาวราหูของเจ้าชะตาจรมาเป็นกาลกินีจร ไปอยู่ตรงปุตตะปุตตะแปลว่าการเรียน แปลว่า ถ้าเจ้าชะตายังเรียนอยู่แปลว่าการเรียนจะมีปัญหาทำให้การเรียนหัวตื้อหัวตันมันไม่คล่องตัวนั่นเองนะคะ มีปัญหามีเกณฑ์ที่จะต้องอาศัยมิตรสหายต้องอาศัยบริวารอย่างนี้เป็นต้นนะคะสำหรับการเรียนของตัวเองอาจจะไม่ราบรื่นนะคะ เพราะว่าแต่ยังไงก็ตามการเรียนของเจ้าชะตาเมื่อมันจรมาเป็นกาลกินี แต่ว่ากาลกินีนั้นไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์อาจจะได้เพื่อนมิตรสหายมาคอยช่วยถ้าคิดไม่ออกก็นะคะ อันนี้ก็คือว่าด้วยดวงดาวเล็กๆนะคะ แล้วเมื่อไหร่ดวงจะดีขึ้นก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาเป็นต้นไป ดาวพฤหัสย้ายไปอยู่ที่ปัตตานีเมื่อไหร่ก็แปลว่า คู่ครองคนรักของเจ้าชะตามีส่วนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องของเอ่อการเงินอย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าการเงินของเจ้าชะตาเคยอยู่ตรงมั่นคงแปลว่าความมั่นคงนะคะ เมื่อไปอยู่อริก็แปลว่ามีปัญหาดังนั้นถ้าเกิดว่าดาวแห่งการเงินนี้ไปจรไปอยู่คู่เมื่อไหร่ก็แปลว่ามีโอกาสได้ร่วมลงทุนกับคู่หรือคู่จะเข้ามาแบ่งเบาปัญหาภาระเรื่องของการเงินอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะสำหรับดวงนี้ป้าเต้ก็ขอดูให้เป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณเจ้าของดวงที่ให้ป้าเต้นำมาเป็นดวงตัวอย่างนะคะ วันนี้คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ